เราก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งที่โดนหลอกเหมือนกันเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะทำยังไงมืดแปดด้านเหมือนกันเพราะว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเพราะว่า1วันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์คือร้านเรายังเปิดปกติลูกค้าก็ยังมาเยอะปกติ ค่ะ
ในช่วงโปรโมชัน199 บาทที่เป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยเราก็ร่วมโปรโมชันนั้นด้วยใช่ไหมครับ
มันเป็นเงื่อนไขของแฟรนไชส์ค่ะที่เราต้องทำตามเพราะว่าเขาเป็นคนขายแล้วเราเป็นคนที่รับคูปองมารับหน้าร้านแล้วก็มีหน้าที่ขายให้ลูกค้าแค่นั้นเองค่ะ
เราสอบถามเขาไหมครับว่า199 บาทเนี่ยต้นทุนมันมาเนี่ยมันแพงมากเลยนะครับแซลมอนช่วงนี้แล้วทำไมแบบเขาเอาแซลมอนมาจากไหนทำไมถึงสามารถที่จะขายได้ในราคาที่199 บาทและเป็นบุฟเฟ่ต์ซะด้วย
อันนี้ไม่ได้คุยกับเขาค่ะแค่เขาแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันทำได้เพราะว่า ฉันก็ดูแลอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะก็ทำได้หนูก็เลยแบบ ก็เชื่อใจอะค่ะเชื่อใจเขา
background ของเขาเนี่ยอะไรที่มันทำให้เราเชื่อใจครับทั้งๆที่สภาพเศรษฐกิจแล้วก็ราคาตัวของปลาเองมันก็ค่อนข้างที่จะสูง
ก่อนตัดสินใจจะซื้อแฟรนไชส์ก็คือเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่ขยายสาขาได้นะคะก็แบบมั่นใจว่าเขาคือก่อนหนูจะซื้อเนี่ยมันก็มี10กว่าสาขาแล้วอะค่ะ เขาดูเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือค่ะ ก็แบบ ก็เพราะว่ามันมีวิธีการคุยที่แบบ เขาจะบอกว่าหนูเป็นเขาจะขายให้กับคนแบบเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยหนูเป็นคนนอกที่ติดต่อเขาไปแล้วเขาก็แบบจะให้โอกาสหนูในการร่วมทำธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเขาพูดแบบมีเชิงในการพูดให้แบบดูจริงใจอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเชื่อใจเขาอะค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีลักษณะโปรโมชั่นอะไรแบบนี้มาให้เราทำบ้าง
มีมาตลอดค่ะ
แล้วก็เคยมีวี่แววจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างไหม
แรกๆคือไม่มีค่ะคือไม่ได้เอะใจเลยว่ามันจะเกิดปัญหานี้ขึ้น ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็ราคานี้ป่ะครับ
ก่อนหน้านี้มันเหมือนจะมีคูปอง250อะค่ะแล้วก็มาเป็นลดเหลือ199ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ขายไปได้กี่ใบครับคูปอง
คูปองอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
เท่าที่เราทราบ
ข้อกำหนด
เท่าที่ทราบน่าจะเป็นแสนใบอยู่ค่ะ
ข้อกำหนดคือเราต้องรับวัตถุดิบจากเขาเท่านั้นเลยหรือว่า
ทั้งหมดค่ะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกผักอะไรพวกนี้ก็คือต้องรับจากเขาทั้งหมด
แล้ววันต่อวันไหม
ไม่ถึงกับวันต่อวันค่ะก็คือจะเป็นรอบการสั่งค่ะ
แล้วพอมันมีปัญหาเราที่จะแก้ปัญหาในการไปซื้อจากที่อื่นมันเป็นการผิดข้อสัญญาไหมถ้าซื้อ
ผิดข้อสัญญาค่ะห้ามทำแบบนั้นใช่ค่ะ
เราเลยทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น
หมายถึงในการลงทุนเราอ่ะ2 ล้านกว่าบาทเนี่ยลงไปแล้วอ่ะเราได้อะไรเขาจัดการอะไรให้เราบ้างแล้วเราต้องทำอะไรนอกเหนือจากนั้น
เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเรา
คือเหมือนลงทุนอย่างเดียว
ลงทุนอย่างเดียวค่ะ
ร้านเขาทำให้
ร้านทำให้ค่ะ
แล้วพอรายได้มาต้องส่งเขาไหมคะ
ทุกบาทที่ทำที่ขายได้ในร้านต้องโอนให้เขาหลังร้านปิดทุกวันค่ะเข้าไปบัญชีบริษัทค่ะทุกวัน
แล้วรายได้ของเราล่ะครับเขาตกลงกันยังไงว่าเขาจะโอนให้ทุกๆยังไงเท่าไหร่
ตอนตกลงกันก็คือเขาการันตีรายได้10%ในใบที่เขาโฆษณาเขาก็เขียนไว้ค่ะว่าการันตีรายได้10%
เปอร์เซ็นต์ของอะไร
จากยอดขายอะค่ะ
เดือนในแต่ละเดือน
ใช่ค่ะ
ต้องแบ่งให้เขาใช่ไหม
หมายถึงเขาจะให้หนูคืนมา10%จากยอดขายที่เขาเอาเงินไปก่อนแล้วเดือนถัดไปเขาจะโอนกลับคืนมาให้
แต่ว่ารายได้แต่ละวันเราต้องโอนไปให้เขา
ต้องโอนให้เขาทั้งหมดค่ะ
ทุกวัน
ทุกวันค่ะ
โดยปกติธุรกิจแฟรนไชส์มันเป็นแบบนี้ไหมครับเราพอรู้ข้อมูลมาไหม
อืมไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ
โดยปกติธุรกิจแฟรนไชส์มันเป็นลักษณะการบริหารตัวเองแล้วก็จ่ายค่าแฟรนไชส์ไปเป็นเดือนตรงเนี้ยเรามองว่ามันเป็นผิดปกติตั้งแต่แรกไหมตอนแรกเลยอะ
คือตอนแรกต้องบอกไปก่อนว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์กับการทำธุรกิจนะคะก็คือไปคุยกับเขาแล้ว มันเกิดความเชื่อใจอะค่ะแล้วเขาบอกว่ามันก็ เป็นเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเออมันลงทุนอะไรเงี้ย ก็เชื่อมาจากความเชื่อใจทั้งนั้นเลยค่ะว่ามันเป็นการ ลงทุนที่แบบ เข้าใจว่ามีความเสี่ยงแต่เขาพูดแบบว่าเชื่อใจฉันสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือหมายถึงว่าเราต้องโอนยอดขายทั้งหมดทุกวันทุกวันแล้วเขาแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้เดือนละครั้งหรือยังไง
ใช่ค่ะ
เดือนละครั้ง10%ให้เลย
ค่ะ
แล้วในช่วงที่เราเปิดอะครับเราได้กำไรจริงๆไหมครับ
ค่ะ ถ้าคิดจากยอดวัตถุดิบที่บินมาส่งทุกวันนะคือมันไม่มีกำไรค่ะ
ในช่วงเดือนแรกเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า
เห็นค่ะเห็นค่ะแต่หนูไม่กล้าถามเขาอะค่ะแต่ว่าหนูคิดจากต้นทุนที่มันเป็นบิลใบเสร็จอะไรเงี้ย มันไม่มีอะค่ะ
เพราะฉะนั้น 10%ที่เราได้มากี่เดือนแล้วคะ
หนูเปิดร้านมา3 เดือน
ได้มาสอง
3เดือนกว่าได้มา2 เดือนจากนั้นมาก็คือไม่ได้เขาก็ขาดการติดต่อ
เดือนตกเดือนละเท่าไหร่อะ
เดือนละประมาณแสนกว่าบาทค่ะ
แสดงว่ายังไม่ได้ทุนจากที่ลงทุนไป
ยังค่ะ
ยังไม่ได้สักครึ่งนึงเลย
ยังไม่ได้เลยค่ะ
แล้วพี่
อันนี้ฝั่งนี้ นี่คือยังไม่ได้